สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เนมอีกครั้งนะคะ ในช่อง Daily โหราศาสตร์โดยอาจารย์เนมนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาพยากรณ์กันถึงชาวราศีกุมภ์ในช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคมนะคะ ซึ่งภาพรวมของคนชาวราศีกุมภ์อะค่ะ คือเพื่อนรอบข้างหรือคนที่อยู่รอบแวดล้อมเราค่ะ จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะส่วนในเรื่องการงานของชาวราศีกุมภ์นะคะ เดือนนี้ค่ะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารวางบิล หรือว่าเอกสารทางด้านบัญชีต่างๆนะคะ จะมีการผิดพลาดในเรื่องของเอกสารค่อนข้างเยอะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานขนส่งนะคะ ก็เรื่องโลจิสติกต่างๆอะค่ะจะมีความผิดพลาดนะคะ แล้วจะทำให้เราอะค่ะมีความกังวลในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ผ่านพ้นไปนะคะ ซึ่งอาจารย์แนะนำนะคะ คืออยากจะให้เรารอบคอบพิเศษมากกว่าเดิมในเดือนนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของชาวราศีกุมภ์นะคะ ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นคือช่วงนี้ให้ระวังเรื่องความดันทางเดินหายใจไขมันในเส้นเลือด แล้วก็เกี่ยวกับระบบช่องปากนะคะเดือนนี้นะคะ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้ชาวราศีกุมภ์ค่ะ ให้ไหว้บรรพบุรุษ หรือทำบุญให้บรรพบุรุษนะคะ จะช่วยให้อุปสรรคหรือปัญหาที่เราพบเจอในเดือนนี้ค่ะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคำพยากรณ์ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ถ้าเกิดใช่หรือชอบยังไง หรือเป็นจริงดั่งคำพยากรณ์แบบไหน ยังไงคอมเมนต์มาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะคะ ยังไงอาจารย์รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ